โอเคก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Simple Plane3452 วันนี้เราจะมาเล่นเกม beamng ได้เหมือนเดิม นะครับผม ก่อนนี้ผมไปอัปเดตไอแอป Chiki มาใหม่นะ มันก็จะมีปุ่มแปลกๆหน่อย มันมีขึ้นในอัปเดตแล้วนะ ก็คือเหรียญที่รับประจำวันก็คือมันจะเยอะขึ้น จาก2เหรียญใช่ไหมตอนที่ทุกคนรับแรกๆอ่ะ จะ2เหรียญแต่ตอนนี้คือ10เหรียญแล้ว ผมไปดูมา <laughs> แล้วก็ผมอัปเดตมาแล้ว เนี่ยปุ่มเปลี่ยนใหม่หมดเลยเห็นไหม ปุ่มเปลี่ยนใหม่หมด <coughs> อย่าลืมอัปเดตด้วยนะทุกคนเพราะว่า อะไรก็ไม่รู้แหละ <laughs> ให้มันทันเขาว่างั้นเถอะ วันนี้ผมจะมาทำอะไรก็ทดสอบรถเหมือนเดิม อาจจะมีเสียงลมเข้านิดนึงเพราะว่า นั่งไกลพัดลมร้อน อาจจะมีเสียงลมเข้า เอาจริงน่าจะตัดไอตอนโหลดแมปเนาะ จะได้แบบไม่เสียเวลาคนดู เดี๋ยวรอบหน้ามาเปิดคลิปตรงนี้ไหม <laughs> พูดมา2รอบแล้วนะ ใช่2รอบแล้ว ตั้งแต่ต้นปีนะ ผมพูดมา2รอบแล้ว เนี่ยมันเป็นสีม่วงเลยดูดู การเบรกผมให้แนะนำว่าต้องกดถอยหลังนะใครที่ใช้เป็นเกียร์ออโต้แบบ เกียร์ manual อ่ะผมให้ใช้การถอยหลังนะมันเบรกเร็วกว่า เผื่อใครไม่รู้นะ เล่นรถอะไรดี เรามาเล่นรถไฟฟ้ากันบ้างดีกว่า เราแบบ เราเล่นรถไฟฟ้ากันน้อยมาก เรามาเล่นรถไฟฟ้ากันบ้าง น้อยจริงๆนะทุกคนแบบเล่นรถไฟฟ้าโคตรน้อยเลย มันก็ช้านิดนึง อันนี้มันโหมด อะไรอะ โหมดอะไรไม่รู้ เอาโหมดสปอร์ตแล้วกัน เดี๋ยวดี top speed จะเท่าไหร่ เอาจริงชิกิมันแบบ มันไม่อัปเดตเกมเลย <laughs> คือเราต้องเติมอย่างเดียว ใช่เราต้องเติม คือเอาจริงๆขอแม่แล้วก็แม่ก็ไม่เติมให้ ขอแม่แล้ว แม่ไม่เติมให้ แล้วก็ เราก็เล่นได้แค่เวอร์ชันเนี้ย เผื่อใครไม่รู้นะว่าผมอยู่ป.6 เผื่อใครไม่รู้เผื่อใครไม่รู้ ผมอยู่ป.6 ใกล้ขึ้นม.1 แล้วแหละ อีกไม่กี่วันก็ใกล้ขึ้นแล้ว ไม่ดิปิดไฟ เอ้ย ปิดไฟอะไรล่ะ ปิดเทอม มีปิดเทอมอีกก็ นั่นแหละ จริงๆก็ใกล้สอบแล้วแหละวันที่1ก็สอบ ไม่มีอะไรพูดเลย <laughs> อู้ชิต โดนเสาเปี้ยเข้าไปโอ้โห รถนี่แบบเบี้ยวเลยอะ <coughs> ก็ไม่รู้ว่าทำไมไอเหมือนกันอะ <laughs> ไอตั้งแต่เมื่อวานละ อือหือ อันนี้ไม่เหลือ <laughs> ไม่เหลือ ไม่รอด อันนี้ไม่รอดชัวร์ เสียงมันก้องไหมเวลาพูด <laughs> ตอนนี้นั่งเล่นอยู่ในห้องน้ำ เออ พอดีมันปวดท้อง ก็เลยเข้าห้องน้ำ ทุกคนอย่าลืมอัปเดตมันเปลี่ยนไปเยอะเลย เออ อัปเดตด้วย แต่เปลี่ยนเยอะมากๆเลย เราบอกก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ในเกมนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิม <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เมื่อนี้จะไม่มีมอดเครื่องยนต์นะ มอดเครื่องยนต์ในเนี้ยอะไรวะ แบบ มอดดัดแปลงเครื่องยนต์อะใช่ไหม อันนี้เหมือนเป็นรถในสนามแข่งนะเนี่ย รถคันนี้ใส่เครื่อง V8 ใช่เครื่อง V8 เออเครื่อง V8 เอาจริงๆก็แรงนะ แต่ว่ามันแรงไม่พอ เออแรงพอเหอะ โอ๊ะ ภายในเป็นแบบนี้เหรอทุกคน ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย จริงๆ ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น มาดู top speed คันนี้กัน เฮ้ย Supercharger วะเนี่ยเออะไรวะ Twin Turbo Supercharge ไม่ใช่ อะไรสักอย่าง <coughs> แต่เสียงคล้ายๆรถดอทอะ ถ้าเกิดทุกคนเคยได้ยินนะ มันจะเสียงคล้ายกันเลย แบบท่อตันรัวๆโอ้โหยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ โอเค ก็น่าจะรอดแหละแค่บาดเจ็บ แป๊บนะขอทำธุระแป๊บนึง เดี๋ยวออกไปนั่งตรง ที่นอนแล้ว ไปก่อนไปก่อนหยุดเกมก่อน โอเคมาละ รถคันนี้น่าจะแข่งในสนามแข่งมั้งเนี่ยตัวเนี้ย พอไปทะเบียนขนาดนี้ยังไม่มีเลยโอ้โหรถชนอีกแล้ว <laughs> ชนบ่อยจังเลยนะพี่ <laughs> คันนี้เหมือนจะมีนะรถเครื่องยนต์ โอเคนึกว่าเลดหลุด เอ่ม อ๋อลืมเราใส่เครื่องยนต์ <coughs> ไอ้ BeamNG Shot เดี๋ยวผมก็ทำไปเรื่อยๆแหละ อะไรอะจูน 3.0 i6 i6 นี่คือเครื่องอะไรอ่ะ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเครื่องเท่าไหร่ มันเครื่องอะไร เปิดฝากระโปรงหน่อยดิ เออเปิดเชื้อเครื่องเลยเชื้อเครื่อง เออฝาโปรง ไหนวะ เอออันนี้แหละ Empire นะดูเครื่องหน่อย อ๋อคือเป็นเครื่องนี้เลย โอ้ตรงนี้ยากเนาะ โอ้ยแรงแรงแรง คันนี้เหมือนจะใส่เทอร์โบมาเนี่ย ใช่ไหม มันใส่เทอร์โบมา ไม่รู้ทุกคนได้ยินไหมนะ เสียงเครื่อง <laughs> มาอยู่อะไรตรงนี้ เฮ้ยแต่เหมือนจะรอดนะ น่าจะแค่บาดเจ็บเฉยๆแต่ว่าออกไม่ได้แน่นอนอะ <laughs> น่าจะออกทางนี้นะในทางเนี้ย ไอ้ทางนี้เป็นรูเนี่ย <coughs> น่าจะออกได้ หรือไม่ก็ออกทางหน้าต่าง โอ้เบี้ยวมาก <coughs> มันเบรกไม่ทัน อันนี้คือไม่รอดแน่นอน เออ อัดเข้าไปเลยดูดิ ไม่เหลือ เฮ้ยเหลือ111แล้วเหรอ เร็วจัง เร็วจังเลย คันนี้ก็ได้ นี่ใส่เครื่อง V12 ไปเลย บอกเลยว่าแรงจัด แรงปะวะ เฮ้ย 200 กิโลแล้วนะ น่าจะเร็วแหละ <laughs> ล้อบินเลย ไม่ใช่ดิ ไอ้มันชนเลย แล้วไปอยู่ไปไต่อะไรตรงนั้นล่ะ โอ้ my gosh เครื่องพังเลย คนขับก็จะบาดเจ็บสาหัสนะ อ่ะกล้องหน้ารถ สภาพไม่ค่อยยับเท่าไหร่นะ พอใช้ได้ บรา ผมจะพยายามไม่ค่อยพูดมากเท่าไหร่นะ เพราะว่าเดี๋ยวเสียงมัน คือเดี๋ยวเสียงรถมันกลบเสียงผมไปหมดเลย เออ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะพูดละ โอเค ก็น่าจะได้เวลาปิดคลิป แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย